สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เอาแล้วไงแม่กลับคำแล้วอยากได้เดือนละ 50,000 หลังจากที่แม่แตงโมหรือนางภนิดาศิระยุทธโยธินไม่ติดใจทั้งคดีอาญาคดีแพ่งรับเงินสด 400,000 แคชเชียร์เช็คฉบับละ 8 แสน 2 ใบ 1,600,000 บาท รายเดือนเดือนละ 30,000 บาทระยะเวลา 20 ปี ยอดรายเดือนไม่ตกต่อทายาทนอกจากนี้แซนวิสาพัฒน์และกระติกยังมอบต่างหูมุกที่ไม่ได้ระบุมูลค่าให้กับแม่ของแตงโมต่อหน้าศาลเช่นเดียวกันล่าสุดคุณแม่ภนิดาคุณแม่ของแตงโมที่มานั่งเปิดใจในรายการเปิดปากกับภาคภูมิทางช่องไทยรัฐทีวี 32 ผู้สื่อข่าวไทยรัฐออนไลน์ได้พูดคุยกับคุณแม่เกี่ยวกับหลายคนต่างพูดถึงกรณีที่คุณแม่ได้เงินเดือนละ 30,000 บาทตลอด 20 ปีหลายคนต่างก็เป็นห่วงว่าจะอยู่ถึงไหมซึ่งกรณีนี้คุณแม่ก็ได้บอกว่าคุณแม่สมมตินะคะว่าจะขอเพิ่มเป็นเดือนละ 50,000 ได้ไหมแต่ก็เป็นระยะเวลาที่สั้นลงนั่นเอง
ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์
ขอบคุณครับ